สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมี่ยืนที่เพชรยนต์สาขา2นะคะซอยเสรีไทย 95 นะคะวันนี้จะมานำเสนอรถกระบะ4ประตูนะคะอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้สุดๆเลยนะคะก็คือ Isuzu D-Max นะคะคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 ตัว Z นะคะปี 2012 ตัวท็อปสุดเลยนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งซิ่งเท่ๆอย่างนี้แล้วนะคะคุณลูกค้าขาออกรถคันนี้นะคะใช้เงิน0 บาทนะคะจัดได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าขานะคะจองเพียง 1,000 บาทนะคะมีเอกสารในการจองนะคะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะคะมีบริการลองรถก่อนจัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอมี่นะคะจะพาลูกค้าท่านเลยนะคะไปรับชมรับฟังกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวนะคะสีเดิมนะคะจากทางโรงงานเลยสีแท้นะคะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะคะไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัดแต่งเป็นสีไฟไหม้นะคะคันนี้รถเดิมๆทุกจุดเลยนะคะไมล์วิ่งเพียง 70,000 กว่าโลเองนะคะรถ 9 ปีนะคะไมล์วิ่งเพียง 70,000 โลถือว่าใช้งานน้อยสุดๆเลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะสลับกับ multi-reflector นะคะตาดุๆอย่างนี้เลยนะคะต้องยกให้ Isuzu D-Max เลยนะคะกระจังหน้าโครเมียมแท้นะคะกระจังหน้าโครเมียมแท้นะคะ ไฟตัดหมอกให้นะคะเราก็มีให้นะคะไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะติดจากโรงงานเลยนะคะอันนี้นะป้ายทะเบียนนะคะ1ขอไข่ลอลิงนะคะ7320กรุงเทพมหานครนะคะคุณลูกค้าขาจะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครชอบ4ประตูยกสูงนะคะต้องคันนี้เลยนะคะราคาจับต้องได้ผ่อนสบายๆนะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะคุณลูกค้าขานะคะ แม็กสวยๆเลยคันนี้นะคะล้อแม็กสวยๆเลยคุณพี่ขานะคะพร้อมยางนะคะยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยคุณลูกค้าขานะถูกๆเลยคันนี้นะคะ 499,000 บาทนะคะ Isuzu D-Max 2.5 ตัว Z นะคะ4ประตูปี 2012 ตัวท็อปสุดเลยคุณพี่ขา เดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะคะ ภายในนะคะจะคุมโทนเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าขากระจกทั้ง4บานนะคะปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะหรือเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้นะคะจะมีจอมาให้นะคะจอแท้จากทางโรงงานเลยนะคะคุณพี่ขาเครื่องเล่นนะคะจะเป็นเครื่องเล่น CD USB AUX นะคะบลูทูธคือเสียบเชื่อมตรงนี้ได้หมดเลยนะคะรับสายวางสายตรงนี้ได้หมดเลยคุณพี่ขานะคะแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ นะคะเบาะหนังสีดำแท้จากโรงงานนะคะเบาะหนังสีดำแท้จากโรงงานนะคะเบาะไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะคะ เพดานด้านบนนะคะดูสะอาดสะอ้านนะคะไม่มียันอักขระแต่อย่างใดนะคะบอกเลยนะคะว่าคันนี้ใหม่สุดๆนะคะคุณลูกค้าค่ะดูนะคะม่านบังแดดนะคะเจ้าของเก่าเนี่ยยังไม่ได้ถอดออกเลยด้วยซ้ำนะคะเจ้าของเก่ายังไม่ได้ถอดออกเลยนะคะความใหม่ของรถคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะคันนี้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ 2.5 ตัว Z นะคะปี 2012 นะคะ ไมล์วิ่งเพียง 74,717 กิโลเมตรนะคะคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะห้องผู้โดยสาร Isuzu D-Max นะคะกว้างขวางพอสมควรเลย4ประตูนะคะได้อารมณ์รถเก๋งไปในตัวนะคะรถกระบะไปในตัวนะคะใครสาวก Isuzu D-Max นะคะต้องรีบมาจัดมาตำกันแล้วนะคะ เบาะสวยนะคะทั้งเบาะคนนั่งนะคะเบาะคนขับ นะคะมีที่วางแขนให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ดูเลยนะคะว่าสวยจริงๆนะคะคันนี้นะคะสีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะคะแม็กไลเนอร์นะคะใหม่อย่างนี้เลยนะคะทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะบอกเลยว่าสภาพนะคะไม่น้อยหน้ากว่าป้ายแดงแน่นอนค่ะ ไฟท้าย Isuzu นะคะไฟท้าย LED นะคะไฟท้าย3ช่องอย่างนี้เลยคุณพี่ขานะคะสัญลักษณ์ของ Isuzu เลยนะคะคือไฟท้ายด้านหลัง3ช่องนะคะแล้วเสียงของเขานะคะจะเป็นเสียงเอกลักษณ์ของ Isuzu เลยก็ว่าได้นะคะ สวยๆเลยคันนี้นะคะมีกล้องมองหลังนะคะกล้องถอยหลังนะคะคุณลูกค้าขานะคะสีขาวนะคะสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะคุณพี่ขาคันนี้นะคะราคา 499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ดูเลยนะคะว่ารถนะคะใหม่แค่ไหนนะคะไม่วิ่งเพียง 70,000 กว่าโลเอง 74,000 โลนะคะ รถปี 12 ไม่วิ่ง 70,000 กว่าโลไม่แท้นะคะม่านบังแดดถุงยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะคุณพี่ขา เป็นยังไงกันบ้างคะกับที่เอมี่รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอยากเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะมาได้เลยที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะมุ่งหน้ามีนบุรีก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะบริษัทเราบริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ซ้ายมือนะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปรถคลิปเข้าใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ